นี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะพี่ต้อย วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบสาม
สิบสามเดือน
ตุลาในหลวงเสียไง
โอ้ใช่สิบสามตุลาเนาะสองพันห้าร้อย
หกหก
<laughs> ยังจำได้ดีอยู่ เป็นวันศุกร์นะคะ
เป็นวันศุกร์
ก็พี่ต้อยพามาเที่ยว ชื่ออุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเนาะ
ศรีสัชนาลัย
ค่ะ งดงามมากเลยนะพี่ต้อยเนาะ งามจริงๆนะคะ ดูให้ให้ให้ชมสภาพแวดล้อมนะคะ อันนี้อันนี้เรียกว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถวนะ
วัดเจดีย์เจ็ดแถว
โอ้โห แบบว่า อืม
เราต้องการเก่าต้องมาตรงนี้
งามเจ้า อืม นี่อยู่อยู่ใกล้บ้านยายแค่ไม่กี่กิโลเองนะ อืม งดงามจริงๆนะ
ยี่สิบกว่าโล
ค่ะ สวยงาม
แต่เจดีย์นี้ทรงยังสวยอยู่ได้
ค่ะ อืม เจดีย์ เปิ้ลบูรณะเนาะ โอ
อันนี้ไม่ได้ทำเลยนะ
้ ไม่ได้ทำจริงเหรอ
อันนี้ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเหรอเนี่ย โอ้ งามเนาะ
ยังเก่าอยู่
แบบว่า เป็น เป็น เป็นศิลาแลงนะคะ เป็นศิลาแลงแบบดูมีมนต์ขลังมากเลยค่ะ โอ้ บรรยากาศ สุดยอดเลยนะคะ บอกพี่ต้อยว่าจะใดก็ เดี๋ยวมางวดหน้าดิฉันจะแต่งชุด
ชุดไทย
ไทยห่มสบายเนาะเออถ้าจะเข้าบรรยากาศขนาดเลย
ชุดไทยชุดพ่อขุน
<laughs> เออ
พระ
งามนะเจ้า อันนี้มากับรถนะคะ มากับรถ เอ่อ รถราง อืม สวยงามมากเลยค่ะ เป็นวันที่มีนักท่องเที่ยว มีฝรั่ง <laughs> มีฝรั่งด้วยค่ะ งามนะเจ้างาม ดู งดงามมากเลย มีแมงปอด้วยนะ สวยมากค่ะ ข้างหลังนู้นจะเป็นวัดช้างล้อมเนาะ
ใช่วัดช้างล้อมตรงเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปอีกทีช้างล้อม
อืมเดี๋ยวเขาจะพาไป อ๋อค่ะ ตรงจุดนี้ก็คือไฮไลท์เนาะ ค่ะ
ช้างล้อมไฮไลท์
อ๋อ ช้างล้อมไฮไลท์ค่ะ แต่เดี๋ยวเราก็จะชมกันไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ สวยงามเนาะพี่ต้อยเนาะ โอ้ แต่ก่อนนี่เขาอยู่กันจะได้นี่ฮะ